ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พบกันกับคลิปสั้นๆกับหนุ่มเมืองน้ำดำนะครับ พอดีเมื่อคืนฝนมันตกหนักนะฮะที่บ้านที่ชลบุรีนะครับ นะก็เลย ช่วงเช้าผมมีเวลาอยู่บ้างก่อนไปทำงานก็เลย แวะมาดูต้นกล้าไม้ป่าที่ผมเพาะไว้นะครับ นะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า จากก่อนหน้านี้ที่ผมอัพให้ดูนะครับณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นะ ก็ ต้นกล้าก็ดูแข็งแรงขึ้นนะครับต้นกล้าล็อตนี้ผมจะเอาไว้ ไปลงที่สวนนะครับ นะปีหน้านะ อันนี้ก็จะมีต้นอะไรบ้างครับมีต้นต้นซาดนะครับต้นกุง ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันนะ ถ้าใส่ปุ๋ยก็น่าจะงามกว่านี้ครับ พอดีงานยุ่งก็เลยยังไม่ได้มีเวลามาดูนะครับ ส่วนนี้จะเป็นยางนา ยางนา นะครับเป็นยางนา อันนี้เป็นต้นสักนะ ต้นสักที่ผมเพาะใส่กระบะครั้งก่อนนะครับแล้วเมล็ดมันกระเด็น อันนี้ลงดินเลยนะฮะผมว่าจะปล่อยให้มันโตแล้วก็ลองดู การเติบโตของมันนะครับเอาไว้เป็นกรณีศึกษาก็ได้ ค่อนข้างที่จะโตเร็วนะครับดูลำต้น น่าจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับน่าจะเป็นเหลี่ยมๆลำต้น นะครับ อาจจะปล่อยให้มันโต ส่วนฝั่งนี้ก็มียางนาอยู่ด้วย ยางนาก็อาจจะ มีบางต้นนะครับ ฝนตก ชุกมันอาจจะรากมันจะเป็นเชื้อรานะฮะ ผมยังไม่ได้เอายาต้านเชื้อรามาฉีดให้มัน เดี๋ยวมีเวลาสักวันสองวันนะครับ อันนี้เป็น ลิ้นจี่จักรพรรดิครับ ที่ผม เอาเมล็ดมาเพาะนะครับ ที่ถ่าย คลิปวิดีโอแล้วก็ลง YouTube ให้เพื่อนๆดูครั้งที่แล้วนะ ตัวนี้เป็นอินทผลัมครับ นี่ก็เป็นต้นสัก สักที่เพาะนะ ก่อนหน้านี้นะครับ ล็อตหนึ่งก็ไปปลูกที่สวนนะ อันนี้ก็เป็นล็อตที่มัน เป็นต้นเล็กนะ ก็น่าจะเป็นปีหน้า นี่เป็นแดงครับ ต้นแดง ลกครับ นี่เป็นสักครับก็งามเหมือนกัน นะครับ ปีนี้น่าจะไม่ทันแล้วนะฮะ น่าจะปลายฝนแล้ว น่าจะเป็นปีหน้า นะครับนี่ก็แดงนะครับ ตัวนี้เป็น ผักหวานป่า อันนี้เป็นต้นสะแบงครับอันนี้สะแบงนี่ผมมาจากอำนาจนะครับพอดีครั้งที่แล้วปลูกไม่ปลูกไม่หมด นี่มีดอกกระเจียวด้วยนะฮะ ดอกกระเจียว อันนี้เป็นต้นกล้วยนวลนะ กล้วยนวลมีอยู่สามต้น ต้นใหญ่มากครับแต่มันยังไม่ออก เครือนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะประมาณสัก สองสามเดือนคิดว่าน่าจะออก โตแล้ว ไอ้สักตรงนี้เป็นสักที่ยังติดกระถางเก่าอยู่ตอนตั้งแต่ตอนผมเพาะให้ดูนะ ผมว่าจะทำเป็น เง่าสักนะครับแล้วก็ชำในถุง ครับเดี๋ยวมีเวลาว่าง โอเคครับวันนี้ก็เอา เอ่อเป็นว่าพบกัน เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวอัพคลิปให้เพื่อนดูอีกทีครับขอบคุณครับ